ตัวนี้ขี้เลื่อยละเอียดนะคะ เอามาผสมกาวแม่จะให้ลูกเลยทำแม่จะเป็นคนบอก
อ๋อ
ห่วย เปิดจัดการได้แบบนี้
ที่เลื่อยสองส่วนกาวหนึ่งส่วนใช่ไหมคะแม่
ค่ะ
ขี้เลื่อยหนึ่งส่วนกับ
ขี้เลื่อยสอง
สองกาวหนึ่ง
กาวหนึ่ง
อ๋อ
ไปพ้นให้คนเลยแบบนี้เอายางมาแม่
มา ยื่นมา
ยางลูกก็แล้วกัน
ยัง
บังแสงมัน มาจับขาเปียกก่อน จับขาเปียกเขาค่อยมาจับตัวนี้แล้วมันจะบติดมือเขา
อ๋อ
ตัวนี้มันใหญ่ไป
เอาหน่อยก็หนี
อันนี้เฮ็ดเก็บกัน
ของลูกใหญ่ปวดเบิ่งแม่สิบอกตัวนี้ ปีลักษณะนี้ ตัวนี้เป็นหางเนาะ มันปีกลางครึ่ง มือเขาตกลงมาก่อนมันคงบ่ติดมือเขา
จ้ะ
อันนี้มาลงนี่บัดนี้
ต้องช่องอ๋อสลับกัน
สลับ จ้ะ
ใหญ่กับว่า
อันนี้เขาเฮ็ดมาเขาหยามาหยามาก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
มาทำไหม
ลูกกิ่งบ่งาม รวดเร็วทันใจแท้
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
จ้ามื้อนี้เฮามาอยู่ที่หมู่บ้านสีกายเด้อจ้าตำบลสีกายอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
ค่ะ
จ้ามื้อนี้เฮาได้รับเกียรติจากคุณแม่จันสมรชัยลินเนาะหรือเรียกสั้นๆว่าแม่มอนจ้าอายุ 44 ปี
จ้า
เป็นผู้นำโครงการนี้นะจ้ามื้อนี้เฮาจะมาถามว่าโครงการอันหัตถกรรมปั้นจ้าแม่เกิดมาได้จั่งใดเริ่มต้นจากอิหยังจ้า
ค่ะตอนแรกก็คือเริ่มต้นจากตอนแรกก็คือแม่เป็นแม่ค้าขายมะพร้าว บัดนี้ไปซื้อมะพร้าวเขาเจ้ามามะพร้าวมันแก่
อืมบอกค่ะมันแก่แล้วแม่
แล้วแม่เผาขายบ่ได้เฮ็ดวุ้นบ่ได้แม่ก็เลยมาดัดแปลงเฮาเฮ็ดจั่งใดมันจะค่อยเป็นโตเงินขึ้นมาเฮาค่อยจะบ่ขาดทุน แม่ก็เลยลองเอาขี้เลื่อยมาปั้นเบิ่งเป็นรูปปลาที่แรกเป็นรูปปลารูปช้างน้อย
อ๋อปั้นปลา
ค่ะเฮ็ดไปเฮ็ดมาเอ๊ะมันก็เตะตาดีแม่ก็เลยวางไว้นำอันนั้นร้านขายมะพร้าวนั่นล่ะมีคนมาถามซื้อ
โอ้
มันก็เริ่มจุดประกายจากตรงนั้นเลยแม่ก็เลยเฮ็ดตัวนี้ค่ะ
แม่นบ่แม่ โอ้ที่แรกก็วางไว้นำ ของหม้องเจ้าของขายบักพร้าว
ขายบักพร้าวก่อน
จ้า
อยู่แล้วอ๋อ
บ่ได้สิเฮ็ดเป็นจริงเป็นจังเนาะจ้ะแต่พอมันเริ่มมีรายได้กลับมาแม่ก็เลยว่าหันมาสนใจตรงนี้
จ้า ค่ะ
แล้วเริ่มจากไอ้เล็กๆมาจั่งใดจ๊ะจึงจะมาเป็นโครงการใหญ่ขนาดนี้
ก็เริ่มแรกเล็กๆก็คือตอนแรกแม่ก็เฮ็ดผู้เดียว
มีการรวมคนกันจั่งใด อ๋อ
บัดนี้พอมันเข้าท่าแม่ก็จับกลุ่มกับชาวบ้านเฮ็ดเลยก็เลยมาสอนให้ผู้นั้นเฮ็ดแหน่ผู้นี้เฮ็ดแหน่ก็เลยกลายเป็นกลุ่มขึ้นมา
สินค้า OTOP เนาะ
ค่ะก็เลยเป็นสินค้า OTOP เราขึ้นมาเลย
จ้ะแล้วแต่
เอาแล้ว บัดทีนี้แม่เอาไปส่งขายอยู่ไสจ้าทุกมื้อนี้
ตอนนี้แม่ขายอยู่ศูนย์เรียนรู้แล้วก็ไอ้โฮมสเตย์น่ะค่ะ
โอ้โฮมสเตย์ที่ผ่านมาแม่นบ่แม่
ค่ะอยู่สีกายกับจอมแจ้งค่ะ
สีกายอ๋อเป็นของฝากเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
แล้วจัดตั้งขึ้นเป็นศูนย์หัตถกรรมนี่มื้อใดแม่หรือว่าแต่โดนแล้ว
จัดตั้งเป็นกลุ่มหัตถกรรมก็คือแต่ปี55
ปี 55 อ๋อ56 57
ปี 55 อ๋อ
ค่ะ
58 3ปีแล้วเนาะ
3 ปี
3 ปีผลตอบรับเป็นไงแม่ตั้งแต่เปิดมาเลย
ก็รายได้เราก็ดีขึ้นนะค่ะจากแรกแรกคือเราขายตัวนี้ก็ได้ตัวละ50
อ๋อ
60แต่ตอนนี้ก็เราขายได้100ตัวนี้ก็เป็นพันแล้วค่ะ
แสดงว่าคนเริ่มให้ความสนใจกับผลิตภัณฑ์
อ๋อ
ค่ะเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นของฝากผู้ใหญ่เวลาผู้ใหญ่เพิ่นเกษียณเป็นของฝาก
เรามากขึ้นเนาะ อ๋อ
อ๋อ
เป็นคล้ายๆของมงคล
อ๋อ
ค่ะ
มอบให้เขา
ของมงคลจ้ะแล้วตัวนี้เป็นจั่งใดนี่คะแม่อันดัดแปลงจาก
แม่นอยู่
ที่
ตัวนี้แม่นบ่
ค่ะที่แม่มาเฮ็ดเป็นของมงคลก็คือช้างนี่เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองเรา
อืม
จ้ะ
ก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะกะลามะพร้าวตัวนี้เรามาเฮ็ดช้างมันน่าจะงามนะก็เลยเอามาลองเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดแล้วก็คือได้การตอบรับดีอีหลี
จ้ะ
อืมแม่นอยู่แม่
ค่ะ
อืม
งาม
เทิงเป็น
สามารถเป็นมอบเป็นของมงคลให้เนาะ
ค่ะเป็นของมงคลได้แต่ว่า
เป็น
เป็นสัตว์
เรา
รายได้ให้คนพร้อม
ประจำชาติเรานำ
ก็ต่อยอดช้างตัวนี้เราจะต่อยอดจากตัวนี้
เออ
ตัวนี้คือเป็นแค่ช้างมงคลอย่างเดียว
จ้ะ
จ้าๆ
แต่ว่าตัวนี้เราจะมาดัดแปลงเป็นของใช้ได้นำเป็นของมงคลพร้อมคือตัวนี้เราจะมาเฮ็ดเป็นไอ้กระถางดอกไม้
อ๋อ
โอ
โอ้แจกั้น
เป็นแจกัน
จ้าเป็นแจกัน
แจกัน
แม่นเราเอาดอกไม้มาเสียบใส่น้ำใส่ได้มันก็
จ้ะ
จ้า
อยู่ได้โดนถ้าเราบ่ต้องการเราจะเปลี่ยนบรรยากาศเดะจั่งซี้บ่ให้เป็นแจกันเราก็เอาตัวนี้มาใส่
เชิงเทียน
ค่ะเป็นเชิงธูปเชิงเทียนแต่ว่าถ้าเราอยากเปลี่ยนบรรยากาศอีกเราเอาตัวนี้มาวางเอาเทียนหอมมาใส่จุด
โอ
อ๋
ก็หอมได้
้
อ
บรรยากาศ
ได้หลายอย่างเลยสิ่งเดียว
ค่ะ
เออคือตัวนี้ต่อยอดขึ้นมาจากตัวนี้เนาะแม่
จ้ะ
แล้วบัดทีนี้แม่มีโครงการที่จะถ่ายทอดไปทางหน้าจั่งใดจ๊ะแม่จะอนุรักษ์ให้มันโครงการ OTOP นี้อยู่ได้จั่งใดจ๊ะ
ก็ที่เราอยากเฮ็ดเป็นทุกมื้อนี้ก็คือเราถ่ายทอดวิชาให้ลูกลูกน่ะค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ของเด็กน้อยเยาวชนที่เพิ่นสนใจที่เพิ่นอยากมาขอความรู้นำเราก็ถ่ายทอดให้ค่ะ
อ๋อ
เพื่อตัวนี้มันจะบ่ได้สูญ
จ้ะ
อืม
เยาวชนเราก็จะรู้
แต่ตอนนี้แม่เฮ็ดเป็น OTOP ครอบครัวนำบ่จ๊ะครอบครัว
ทั้งครอบครัวทั้งของกลุ่มน่ะค่ะ
อ๋อได้ทั้งหมดเลย
ค่ะ
อืมถ่ายทอดโดยการให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้ได้ก็คือเปิดกว้างบ่ปิดกั้นบ่จ๊ะอืมแล้วปัจจุบันนี้แม่ก็เฮ็ดเป็น
จ้ะ บ่ปิดค่ะ
OTOP อยู่แม่นบ่จ๊ะ
ค่ะ
แล้วในอนาคตแม่คิดว่าแม่จะสามารถเฮ็ดให้มันกว้างขึ้นได้จั่งใดจ๊ะ
ก็คือเราขยายผลคือจั่งแม่ถ่ายทอดวิชาให้ลูกแม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
จ้า
ลูกก็ไปถ่ายทอดตัวต่อ
อืม
ไอ้คนอื่นที่มาก็คือลูกนี่คือหน่วยงานอื่นมาผู้ใดอยากได้ความรู้คือแม่ให้ไปแล้วเพิ่นได้ไปเพิ่นก็ไปถ่ายทอดต่อนะคะมันจะขยายออกทุกจังหวัดทุกไอ้อำเภอเลยค่ะ
อ๋อแสดงว่ามีจากต่างหลายจังหวัดมาเรียนรู้นำเราบ่จ๊ะ
ค่ะมีค่ะ
โอ้ดีดีดี
โอ้ก็แสดงว่าเป็นกลุ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอยู่
ค่ะ
แม่น
แสดงว่า OTOP ตอนนี้ของแม่กำลังได้รับความสนใจมาก
ค่ะสุดท้ายนี่ก็ให้แม่ฝากถึงผลิตภัณฑ์กลุ่มโอท็อปของเราได้ว่า ถึงลูกหลานเลยค่ะแม่
คนที่ได้เห็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ
OTOP แม่จ้ะ
ค่ะที่
เนาะ
เด่นๆของเรานะคะแม่ก็ขอฝากว่ากะลามะพร้าว
อืม
เป็นเศษวัสดุเหลือใช้ในหมู่บ้านของเรา บัดนี้ส่วนมากเขาเจ้าใช้มะพร้าวแล้วขูดเอาเนื้อเอาหยังแล้วเขาเจ้าก็จะโยนทิ้ง
พูดแล้วก็เอาทิ้งแม่อ๋อ
แต่ว่าตัวนี้เราเก็บจากเศษวัสดุเหลือใช้ในหมู่บ้านเรามาทำเป็นเงิน ซึ่งจากกะลามะพร้าวที่บ่มีค่าหยังเลยเราสามารถที่จะเอามาเฮ็ดเป็น รายได้ จะว่าเสริมก็ว่าได้เนาะค่ะเนาะ คือจากเศษวัสดุเหลือใช้เราเอามาทำเป็นของมงคลได้ค่ะ
อืม
แทนที่จะถิ้มเราก็มาสร้างรายได้ให้เรา
นี่ล่ะคือ ค่ะแท้ค่ะ
แม่น
จากสิ่งเหลือใช้บ่ต้องลงทุนหลายแต่ว่ารายได้กลับมามหาศาลเนาะ
ค่ะ แม่น
แม่นค่ะแม่
จ้ะ
ซึ่งมันก็คาดบ่ถึงเนาะค่ะเนาะว่ากะลามะพร้าวหน่วยหนึ่งนี่ ส่วนมากเขาเจ้าจะโยนถิ้มแต่ว่าเราสามารถที่จะเอามาเฮ็ดเป็น
แม่น
แม่นแม่
มะพร้าวหน่วยละพันได้ค่ะ
อัปเกรดราคาได้เนาะโอ
ค่ะ
อื้ ม นี่ล่ะค่ะก็เป็น ไอ้ความรู้พื้นบ้านที่ว่าเราเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันก็คือว่าหยิบยกสิ่งของที่แบบบ่มีค่าใกล้ตัวแล้วเราเห็นใช้อยู่เกือบทุกมื้อเนาะค่ะเนาะมาเป็นเครื่องประดับที่สามารถแบบขายได้ราคาหลายพันน่ะค่ะ
ที่มา อืม ใกล้ตัว สร้างรายได้ให้กับเราได้อีกแทนที่เราจะเสียรายได้ไปเรากลับรายได้ได้รายได้เพิ่มขึ้นเนาะจ้ะมื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่หมอนหลายหลายๆเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
จ้ะที่มาแบ่งปันความรู้ให้เราในมื้อนี้ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ